ตัวอะไรวะ มันคืออะไรอะ เก็บไว้เก็บไว้เฮ้ย ไอสัตว์อะไรวะไอสัตว์ตกใจก่อนไอ้เหี้ยหมด feel เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทดสอบเกม นะ ฉันแบบก็ไม่อยากจะโม้นะฉันเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมา แบบว่า ฉันอะ แบบเคยลองมาหลายเกมแล้วเกมทุกเกมมันโคตรง่ายเลยอะ ง่ายเกินคำบรรยาย ดูสิ cutscene นี้ผมก็สร้างเองนะครับ แบบว่าอะไรอะ สิ่งที่คุณเห็นตรงหน้านี้แบบเป็นรายละเอียดจากมือผมหมดเลยอะมือผมหมดเลยอะ อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้ผมก็สร้างทิ้งไว้เล่นๆเฉยๆอะผมเหงาอะ จากกันนี่ผมก็สร้างเองเหมือนกัน ดูสิครับโอ้โหอลังการใช่ไหมล่ะเออเออเออเอาดิครับก็มาดิครับเออ นี่ครับเปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องหรูๆที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าภาพมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแบบขี้เกียจนะครับเออ ขี้เกียจสร้างมากเลยอะ เออดูสิครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กรรไกรตัดขนแกะนะครับ ดูสิครับ พอดีว่าผมขี้เกียจทำใหญ่ครับเดี๋ยวมันจะดูแบบเดี๋ยวสาวๆจะอึ้งนะครับผมนะ เออ อันนี้ปุ่มอะไรวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยดูสิครับตุ๊กตามีคนน่ารักเลยอะนี่ถือ นะครับผมนะ โอ้โหออกไม่ได้ชิบหายละ เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยยายยาย อะไรวะ อยู่เดี๋ยว ใครวางจานไว้แถวนี้ เฮ้ยไม่ร้องดีกว่าเสียว เปิดเข้าไป มีอะไรบอกอะไรบอกเฮ้ยสัตว์ตกใจหมดกัดกูบอกว่าเฮ้ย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  เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไปทางไหนวะ เอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ฉันตายไป2 วันแล้วล่ะเนี่ย เข้าวันที่3ยังไม่ได้อะไรเลย อันนี้ตู้อะไรวะเนี่ยพุ่งเอ้ยไม่มีอะไร เฮ้ยชิบหายสัตว์สัตว์ Among Us Among Us Among Us ซ่อนตรงไหนวะเฮ้ยเตียง เฮ้ยสัตว์ เหี้ย เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะมันไม่ดีนะมันไม่ดีนะ หัวเราะอะไรหัวเราะคอยยอยอยอะไร เฮ้ย ยายไปยังวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย Sus Among Us Among Us เฮ้ย ยาย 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 อย่า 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 ยาย ยาย อย่า เหี้ย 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 ยายกัดคอกู อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไม่เนียน อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์แคปซูลอะไรวะ นกหวีดเหรอ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ห้องลับเหรอยาย ปิดก่อน เดี๋ยวยายมาตีหัวแตกนะครับผมนะ เฮ้ย สัตว์นกน่ารักว่ะ นกอะไรวะเนี่ย เอ้า สัตว์อะไรวะ โอ้ย สัตว์ทำไปทั่วเลย อะไรวะเนี่ย จานอะไรไม่รู้ จานบินเหรอครับเนี่ย กูเหงาแล้ว กูเหงาแล้ว ผมพูดอย่างนี้ เดี๋ยวก็ต้องมีคนถามว่าเสียงผมเป็นไรใช่ไหมครับ ผมบอกเลยครับ ผมไม่รู้ อะไรวะ ห้อง เฮ้ย เอาเหี้ย เปิดไม่ได้ เอา กูก็มีโค้ดอยู่ นี่ ผมเป็นนักแฮกเกอร์ ทำไมกูเปิด เดินเข้าไปดีกว่า เฮ้ย ไอ้สัตว์ตกใจเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ห้องว่างเปล่า เอามาทำอะไร เฮ้ย หลังคาสวย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรอะ เสียงเหี้ยอะไรอะ เสียงเหี้ยอะไร กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไหนสิครับ รอยเหี้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ ยายจะคลานได้ไหมเนี่ย เหี้ย เหี้ย นี่สิครับ รอยอะไร เฮ้ย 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 ไอ้สัตว์ยาย สัตว์ยาย สัตว์ยาย ถือไอ้เหี้ยกระดาษอะไรวะเนี่ย กูถือกระดาษอะไรวะ สัตว์ยาย กูจะไปยังไงวะ ชิบหายแล้ว เอาเหี้ย ชิบหายแล้ว ไปผิดทาง เฮ้ย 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 สัตว์ กูไม่ปลอดภัย กูตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ สัตว์ กูทำอะไรตกยายมันก็พามาตลอดเลยอะ โอ้ my god สัตว์ เออ เนี่ย บอกแล้วผมเป็นนักสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็เล่นง่ายๆ ไอ้สัตว์ รอไป 4 วันแล้วเนี่ย เหี้ย เฮ้ย สัตว์ เปิดประตูรถหนียายก่อน เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงไหน ซ่อน ไอ้สัตว์ ซ่อน เออ สัตว์ ยาย ยายไม่เห็นกู ยายไม่เห็นกู สัตว์ ยายไม่เห็นกู สเกมเหี้ยนี่น่ากลัวว่ะ เฮ้ย สัตว์มาวะ สัตว์ยายไม่เห็นกู กูซ่อนก่อน ยายไม่เห็นกู ยายต้องไม่เห็นกู สัตว์ยายไม่เห็นกูอะ ชิบหายละ ชิบหายละ เอาวะ เอาวะ กวนตีนแม่งเลย นี่ ยายไม่เห็นกู กูบอกแล้ว ยายไม่เห็นกู ชิบหายแล้ว ยายไม่เห็นกู ชิบหายแล้ว ยายไม่เห็นกู บอกแล้ว ยายไม่เห็นกู บอกแล้ว ยายไม่เห็น นี่ครับ ต้องเกรียน ต้องเกรียนนะครับ สภาพนี้คือต้องเกรียน นี่นะครับ ปิดแม่งเลย หมั่นไส้นะครับผมนะ เออ ไอ้สัตว์ ไม่มีอะไรทำนะครับ กวนตีนอีกนะครับผมนะ เออ เฮ้ย ไอ้สัตว์ ยายไม่มาวะ เฮ้ย สัตว์ เกือบไปแล้ว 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 นี่ ยายงงครับ ยายงง เออ ไอ้สัตว์ ยายงง อะไรวะ เออ ไอ้สัตว์ ยายไม่เห็นวะ โอ้ ยายไม่เห็น โอ้โห นะ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว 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 เฮ้ย ยาย ยาย สัตว์ ยายไม่เห็นกู ยายไม่เห็นกู ยายโคตรโง่เลยเหี้ย นี่กูรอไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ แม่งวางเป็นว่าเล่นเลยไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เปิดได้ด้วยวะ เฮ้ย อะไรวะ ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ กูออกไปไม่ได้ เฮ้ย สร้างปืนได้ด้วยวะ เฮ้ย เกิน เกิน เหี้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้เหี้ย อย่างงี้ฆ่ากูเถอะ เฮ้ย หายวะอันหนึ่ง เฮ้ย ยาย ยาย เสียงยายเดินวะ เฮ้ย สัตว์ ยาย ยายไม่เห็นกู เอาวะ สัตว์ ยายไม่เห็นกูอะ ก็มาดิครับ เหี้ย แต่กูไปไม่ได้ โอ้ย เหี้ย เกมเหี้ยมันเหี้ย กูไม่อยากเล่นเลย กูไม่อยากเล่นเลยอะ เฮ้ย ได้วะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย ออก ออก เหี้ย ตายไอ้สัตว์ จะโคตรกูหายวะ เฮ้ย แต่ว่าเนี่ย ตอนแรกมีปะวะ ช่างเถอะ ไปดีกว่า ไป ไปตรงไหนดีวะ ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้ย เหี้ย ห้องน้ำชักโครก เฮ้ย อะไรวะ รูปยายวะ เอาเรื่องครับเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ปิดสิ ปิด ไอ้สัตว์ ปิด ชิบหายแล้ว ยายเว้ย ชิบหายแล้ว ไม่ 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 อย่านะ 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 ไอ้สัตว์ อย่านะ เหี้ยอะไรกับเนี่ย ฆ่ากูเถอะยาย ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว ไอ้สัตว์ ยายเวรเล่นกูแล้ว ชิบหาย ออกไม่ได้ ชิบหาย วางซ้ำอีก โอ้ ไอ้สัตว์ โอ้โห เหี้ย โอ้ ไอ้สัตว์ ฆ่ากูเถอะยายนะ อ๋อ ต้องกดค้าง อ๋อ โอเค ชิบหาย เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์เดินเองเฉยเลย โอ้ สัตว์ตายอีกแล้วกู เหี้ย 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 เหี้ยแล้ววะ ยาย ยายจะทำอะไรอะ ที่ไหนวะ ยายจับกูมาที่ไหนยาย สัตว์ ยาย อย่า ยาย ยายจะทำอะไรอะ อย่า ยาย เหี้ย ไอ้สัตว์กับดักยาย ยาย อย่า ยาย เอ้ย เหี้ย ฝ่ามืออรหันต์ เอ้ย เหี้ย ยาย สัตว์ โอ้ย เหี้ย จบเกมอะไรสัตว์เอ้ย เกมอะไรวะ แม่งเล่นโคตรยากเลยอะ